อ่าสวัสดีค่ะ วันนี้มีแขกมาเยี่ยมเจ๊เพ็กถึงบ้านนะคะ คือเจ้าของโรงงานซีอิ้วจันแสงการรถนี่นะคะ วันนี้เขามากันมาเยี่ยม เขามีหลายอย่างนะคะ สินค้าของเขามีทั้งน้ำจิ้มสามรสก็อร่อยนะคะ แล้วก็มีทั้งกะปิเจ ซีอิ๊วดำซีอิ๊วขาวการสต้นตำรับ กินมาตั้งแต่โบราณโบราณใช้มาตั้งแต่โบราณโบราณเลยยี่ห้อเนี้ย
วันนี้ได้เจอตัวจริงนะแม่นะ
วันนี้ได้เจอตัวจริงแล้วนะคะ ของคนภูเก็ตแท้ๆเลยเนี่ยของคนภูเก็ตลูกหลานเขาจันแสงหมดเลยนะคะ
ครับ อันนี้ถ้าใครอยากจะสั่งซีอิ๊วมีมีมีช่องทางนะครับเอ่อต้องยังไงนะครับ
ก็
ไปที่เพจอะไร
ค่ะ Facebook ก็เอ่อซีอิ๊วตรารถยนต์ by Phuket Junsaeng ค่ะ
ครับ แล้วส่งให้จะส่งให้ได้ได้นะครับ
ค่ะได้ค่ะ สอบถามเข้ามาได้ค่ะ
อ่า
หรือติดต่อทางผ่านทางจี้เพ็กเลยก็ได้ค่ะ
ครับ ของเขาดีจริงๆนะแม่นะ
ดีจริงในนี้ตอนนี้ของเขาเนี่ยกะปิเจนี่อร่อยมากเมื่อกี้ชิมแล้วนะ
เดี๋ยว
เออได้มะยมหรือเออมะม่วงสามฤดูจิ้มนี่นะสุดยอดเลยอร่อยมากเนี่ย
เดี๋ยวจี้เพ็กจะมีรีวิวอะไรให้ดูอีกสักวันสองวัน
อีกอีกสักวันสองวันนี้จะมีรีวิวให้ดูอีกนะคะ นี่ก็เป็นของแพ็กเกจนี่ก็สวยนะคะ
อ่า
เป็นของฝากก็ได้
อาจี้เพ็กขอบคุณ
ค่ะขอบคุณค่ะ
โรงงานตอน
ค่ะ
ที่เขาอุตส่าห์มาเยี่ยมเรานะขอบคุณมากค่ะ ทุกๆคนนะคะหลานๆเหลนๆ <laughs> มองหน้า
โอเค อ่ะ ปิดไหม บ๊ายบาย
อ่า
บ๊ายบาย
อ่า บ๊ายบาย โอเค ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะพบกับจี้เพ็กอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาทำเมนูอาหารข้าวขาหมูค่ะ แต่ก่อนอื่นเราต้องทำขาหมูเป็นพะโล้ขึ้นมาซะก่อนนะคะ แล้วส่วนขาหมูที่จะใช้เนี่ยมีขาหมู อันนี้จี้เพ็กซื้อเนื้อขาหน้านะคะ เนื้อขาหน้ามันจะมีเนื้อมีหนังหน่อย มีเนื้อเยอะ แล้วแล้วต้มน้ำร้อนมาลวกเขาเผามาแล้วที่ร้านมันเผามาอีกแล้ว แล้วจี้เพ็กมาต้มน้ำร้อนลวกอีกทีนึงแล้วเนี่ยลวกน้ำร้อนอีกแล้วแต่เดี๋ยวประเดี๋ยวจะทำแล้วค่อยไปทอดที แต่เครื่องปรุงมันนะก็มีเนี่ย มีรากผักชี พริกไทย กระเทียม แล้วก็น้ำตาลทราย เกลือ ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วขาว เนี่ยเราก็ต้องใช้ยี่ห้อนี้อีกแล้วนะคะ ยี่ห้อของจันแสงนะคะ ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วขาว
ของเขาหอมอร่อยจริงๆนะ
นี่เป็น เจ้าของเขาอร่อยจริงๆ เดี๋ยวนี้ของเขามีหลายอย่างนะคะ มีทั้งเต้าเจี้ยว มีทั้งกะปิเจ กะปิเจของเขานี่อร่อยมาก เราเอามาทำเป็นกะปิหวาน จิ้มมะยม
ก็อร่อย
แล้วก็เออจิ้มมะยมจิ้มมะม่วงสามฤดูกะปิหวานของเขานี่แหละลองจี้เพ็กลองมาแล้วนะคะมาใส่น้ำตาลปี๊บไปหน่อยหนึ่งโอ้ยกินอร่อยมันไม่มีกลิ่นคาวอร่อยมากมากินกับมะยมมะยมสดๆน้ำมะม่วงสามฤดูสุดยอด
แล้วมีชุดเป็นชุดของฝากเหรอครับ อันนี้
อันนี้มีชุดของฝากด้วยนะคะ
วันวันก่อนจันแสงมาเยี่ยมใช่ไหมครับ
วันจันทร์แสงเขามาเยี่ยมที่บ้านแล้วก็เอาชุดเนี่ยมาฝากเนี่ยของเขานี่ของเขานี่เป็นเป็นสินค้าพื้นเมืองนะไอของของพื้นเมืองของภูเก็ตนะคะของเขาอร่อยจริงแน่จริง
ไม่ได้โม้
ไม่ได้โม้สุดยอดจริงๆเราเราดั้งเดิมมาตั้งแต่บรรพบุรุษของพ่อแม่เรามาแล้วตอนนี้ก็เราเอาตัวจริงเสียงจริงมาทำให้พี่น้องดู
จี้เพ็กก็ร่วมสนับสนุนโอท็อปบ้านเรานะ
นะคะ จี้เพ็กก็ร่วมสนับสนุนโอท็อปของเมืองภูเก็ตของเรานะคะแน่จริงร้อยร้อยของกินภูเก็ตร้อยร้อยนี่แหละ
โอเค เอ๊ะวันนี้จี้เพ็กเดี๋ยวเดี๋ยวยืนยืนก่อนจี้เพ็กยืนก่อน วันนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลง วันนี้หลังคารู้สึกหลังคาสีสวยนะวันนี้
อะไร <laughs>
<laughs> เปลี่ยนหลังคาจะสาวเลยนะวันนี้นะ
เออไปทำหลังคามาใหม่
อ่า เราเริ่มขั้นตอนแรกกัน
อ่าตอนแรกนี้เราก็จะเอาเนี่ยขาหมูนี่ไปทอดกับน้ำมันสะดุ้งกับน้ำมันสักหน่อยสักน้อยก่อนเราเอาขาหมูลงไปทอดสักหน่อยทอดพอสุกนะไม่ต้องเหลืองมาก
ทอดพอเรืองไม่ต้องสุกมากหรือเปล่า
ให้มันพอพอนั้นอ่ะไม่ต้องให้สุกมาก
<laughs> แม่พูดสลับกัน
พอทอดอย่างนี้เวลาเรามาต้มนะมามาทำพะโล้หนังมันจะได้พองหน่อยมันจะอร่อย
แล้วมันก็จะไม่เสียรูป
อืม
เวลาเราตุ๋นนะนะ
ใช่ใช่ไฟเย็นๆนะทอดไฟอ่อนๆขานี่ทำแค่สองท่อน
แต่ลูกชอบกินขาหมูที่มันไม่ใส่เครื่องยาจีนนะเพราะว่าอร่อยนะ
ใช่ใช่ ใช่
ถ้าใส่เครื่องยาจีนบางทีมันก็เหม็นนะ
ใช่ถ้าเราอยากจะใส่ใส่ไม้หอมนั้นสักนิดก็อันเดียวพออย่าใส่เยอะ
อ่า ใส่ใส่ไม้หอมนิดหน่อยพอใช่ไหม
เออสักอันหนึ่งไว้ได้ให้มันหอมๆในเวลาเราต้ม
อันนี้เป็นสูตรแบบจีนที่ต้มกับน้ำตาลนะ
อืม ใช่ใช่
ซีอิ๊ว
ไอ้ไม้หอมนั้นสักเก็บสองเก็บก็ได้ใส่ลงไปอ่ะอย่าอย่าอย่าถึงกับไอ้ผงนะเป็นผงนั้นอย่าใส่เลย
อืม ความสำคัญนี่มันอยู่ที่ซีอิ๊วใช่ไหมนะ
ผง อยู่ที่ซีอิ๊ว
ถ้าซีอิ๊วไม่อร่อยก็ไม่อร่อยนะ
ซีอิ๊วแล้วก็ไอ้ไอ้ที่เป็นผงผงที่มันทำผงมาโล้นะอย่าใส่เลยใส่แล้วมันเหม็นใส่กะทิก่อนกลัวมันกระเด็นข้างหน้า นั่นแหละมันจะพอเริ่มหนังหนังมันเริ่มเริ่มเรืองอะนะ
อืม
มันกระเด็นอะไร ทอดพอสะดุ้งน้ำมันหน่อยๆอ่ะจะดูดีอ่ะ มันจะอร่อยขึ้นไง ตอนที่เราจะทอดเนี่ยคะต้องระมัดระวังหน่อยมันกระโดดกระเด็นหมด จะหลบหลบอยู่นี่ กระเด็นไกลมากน้ำมัน
วิ่งกันหมดตาตากล้องก็วิ่งนะครับตอนนี้
ถ้าเราไม่ทอดก็ได้ แต่ว่านั้นเราอยากจะ ให้ความอร่อยใช่ไหม อืม ไป จริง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  เดี๋ยวมันก็เลืองละ หนังมัน เราจะทำเราจะทำขาหมู พะโล้เนี่ยนะด้วยกระทะเลยเพราะถ้าใส่หม้อเดี๋ยวมันเนื้อมันจะยุ่ยหมดหม้อมันคับแคบ พี่เรียนแหมงกวางกวาง เนี่ยระเบิดเลย ให้ยา
อันนี้ต้องไม่ตัดใช่ไหม
ระเบิดมาดูทัด เราจะเอาน้ำใส่ ใส่แล้วต้มเลย
นี่ออกไปไหมอันนี้
อย่างน้อย สักชั่วโมงให้เวลา
ใส่เครื่องลงไปเลยหรือเปล่า
ใส่เลยใส่เลย ใส่เลย เวลาใส่ซีอิ๊วดำนะคะ
ปริมาณ ตวงตวงไหม
ถ้วยหนึ่งถ้วยหนึ่งถ้วยหนึ่ง ประมาณถ้วยหนึ่ง
ครึ่งถ้วย
ขาหมูหนึ่งขานี่ประมาณถ้วยหนึ่ง
อันนี้ของจันแสงมันจะไม่ดำ มากนะแม่นะสีมันจะสวยนะ
ใช่ใช่
ถ้าเป็นที่อื่นลองดูสีนิดนึงอาจจะดำ
มันดำแล้วของจันแต่งยังไม่ดำ
สีเขาสวย
สวยมากอ่าทีนี้ซีอิ๊วขาวอีก
ซีอิ๊วขาวนี้จะได้ความหอมนะ
ความหอมความเค็ม
ประมาณ
ถ้วยหนึ่งเหมือนกัน ต่อไปก็นี้นะคะความหอม
สามเกลอนะ
ตามเกลือกระเทียมพริกไทยรากผักชี
ขาดไม่ได้อันนี้
นี่ของหอม แล้วก็น้ำตาลทรายขาว น้ำตาลที่เราใส่อย่างนี้ก่อนแต่ประเดี๋ยวถ้ารสชาติ ถ้ารสชาติชิมแล้วรสชาติยังยังไม่ถึงน้ำตาลเราก็เพิ่มน้ำตาลอีก แล้วเกลือ เกลือก็เอาสักนิดหน่อยก่อน นี่นี่ตัวนี้เราใส่นิดนิดนึง ตรงนี้เขาเรียกอะไรไม้หอม
อ๋อใส่นิดนึง
โอ้ยกากใช่ไหมไอ้นั่นอะไรอะไร เขาเรียกอะไร
อบเชย
อบเชยอบเชย
ฝรั่งเรียกซินนามอน
ซินิมอนเหรอ บ้านเราไม้หอม
อ๋อชอบเลย
ต้มไปสักชั่วโมง เดี๋ยวก็เปื่อยหมดประมาณสัก สักเดี๋ยวสักพักมาเปิดดูอีกที ขาหมูสมัยนี้มันเปื่อยเร็ว เมื่อกี้เอ่อเมื่อกี้พอมันเริ่มจะได้ที่นะพริก พริกกลับออกมาแล้วเนี่ย พริกจากข้างล่างให้ขึ้นข้างบน ไว้สักพัก ต้มมันจะน้ำนี่งวดนะให้น้ำมันงวดแล้วนี่นี่เปื่อยเนื้อถ้าจิกลงก็คือใช้ได้
ก็เติมน้ำไว้อีกที
เออเติมน้ำไว้สมมุติว่ามันยังไม่ได้ที่ก็ต้องเติมน้ำนะอย่าปล่อยให้น้ำแห้งมันจะเดี๋ยวมันจะเสีย เติมน้ำไว้จนกระทั่งว่าเออรู้สึกก็จะได้ที่แล้ว ถ้าสีมันยังไม่ข้นก็เติมซีอิ๊วดำหน่อยหนึ่งแต่ถ้าสีมันอย่างนี้แล้วคงจะได้ที่แล้ว
สวยแล้วใช่ไหม
ไม่ต้องละสวยแล้วนี่คือว่าสวยแล้ว เดี๋ยวเราชิมรสชาติว่าน้ำแกงมันนะนะ ขาดอะไรเราก็ค่อยๆเพิ่มไปค่อยๆเพิ่ม ความเค็มความหวานนี่คงจะมาแล้ว คงจะได้ที่แล้ว
เดี๋ยวพอน้ำมันงวดเราจะชิมอีกทีนึง
ให้น้ำงวดสักพักเดี๋ยวก็ชิมอีกทีก็ยกนะคะ ง่ายๆเนี่ยข้าวขาหมู
ขาหมูมันต้องหวานนำนะ
หวานน้ำนิดหนึ่ง
หวานเค็ม
หวานเค็มๆ
ๆโอเคเดี๋ยวมาเจอกัน
เนี่ยข้าวขาหมูเนี่ยง่ายนิดเดียว ซื้อขาหมูนี่มาสองกิโลซื้อกับซีพีนะ เก้าสิบบาทเองทำเนี่ยข้าวขาหมูกินได้ทั้งบ้าน ไปกินเขา
นี่สองสองท่อนนี่เก้าสิบบาทเหรอ
เก้าสิบค่ะ
ซื้อซื้อที่ไหนเนี่ย
ซื้อก็ที่ว่าไอ เออเขาเรียกอะไรอะประชารัฐมาขายของซีพีอ่ะ
ประชารัฐ
หมูก็โลเจ็ดสิบห้าบาทถ้าเนื้อสันคอก็โลเก้าสิบขาหมูนี่สองโลได้เก้าสิบบาท
อืม
ถูกมาก ที่ทำกินกันนะสี่ห้าคนครอบครัวใหญ่ๆนี่อยู่
นี่นี่ไปซื้อจริงๆได้สองจานนี่
โอ้จานละร้อยจานเก้าสิบจานสี่ห้าห้าสิบสองจานก็เป็นร้อยแล้ว
สี่เก้าสิบแล้วอ่ะ อืมสองจานก็เก้าสิบแล้วอ่ะ
อืมถึงอันนี้เราทำนี่ถ้าเราครอบครัวใหญ่ๆนะหกคนเนี่ยห้าคนหกคนเนี่ยโอ้กินได้ทั้งวันเนี่ย
กินได้อยู่นะ
สบายมากที่บ้านวันนี้ยังไม่หมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวต้องแบ่งให้ลูกหลานกันอีกไปให้หลานกินสักหน่อย
อืม
บ้านเรากินกันสี่คนไม่หมดเนี่ยวันเนี้ย
โอเคนั้นเดี๋ยวเจอกันดิ
ง่ายเดี๋ยวเจอกันตอนที่สุกเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็มา อร่อย
วันนี้สวยจริงๆนะ สีผมมัน
สวยมากๆวันนี้
วันนี้ดูแบบสีผมนี่ทำให้หน้าอ่อนวัยเลยนะ
ใบเลยนะ
เดี๋ยวจะไปโกกบ้างนะ
<laughs>
<laughs> โอเค อันนี้หลังจากเติมน้ำเป็นรอบที่สองนะครับ จะเติมอีก
เพราะว่าขาหมูนะคะขาหมูนี่มันยังไม่เปื่อย เราต้องเติมน้ำเรื่อยๆเติมน้ำต้มไปเรื่อยๆจนขาหมูเปื่อยเราจะใช้ได้ นี่ยังไม่เปื่อยนะคะ เติมน้ำอีกอีกนิดอีกทีนึงก็ทีนี้ทีนี้ได้แล้วทีนี้ ทีนี้พอน้ำแห้งทีนี้คงจะได้ที่
สีสวยนะนะ
อืมสีสวยไม่ได้โม้ซีอิ๊วนี่สีสวยจริงๆของดีของภูเก็ตนี่แหละ
นี่เติมน้ำรอบที่ที่สามแล้วใช่ไหม
อืม ก็ยังไม่เปื่อย เติมไปนิดหนึ่ง เติมกะปริมาณ ทำท่าแล้ว จะใช้ได้แล้ว สุกแล้วนะคะ จานมันเล็กไปหน่อยนะ มันสวยดี
อืม น่ากินทีเดียว
หน้าตาอิ่มเอิบขาหมู เนาะดูขามันอ้วนเหมือนคนทำเลยนี่ <laughs> ดูดิ อ่าขาหมูห้องนี้ ที่จะมากินกับข้าวขาหมูนี้ ขาหมูทำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะโดยใช้ซีอิ๊วของ ร้านจันแสงนี่นะคะ ซีอิ๊วการรสจันแสงนะคะวันนี้ได้มาทำ ขาหมูพะโล้ เราจะมากินข้าวขาหมู เอ่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจี้เพ็กจะทำการชิม แล้วจี้เพ็กก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชม ทางบ้านนะคะ ที่ได้ติดตามรายการนี้ แล้วก็ขอบคุณเจ้าของร้านจันแสงด้วยนะคะ ลูกหลานที่เขามาเยี่ยมจี้เพ็กวันนั้น เอาซีอิ๊วเอาซีอิ๊วดำซีอิ๊วขาวเนี่ยเอาของพวกเนี้ยทุกอย่างเขามีทั้ง เต้าเจี้ยว เต้าสี แล้วก็กะปิ กะปิแล้วน้ำจิ้มเลยนะคะ โอ้เขามีน้ำจิ้มนี้ด้วยนะคะ น้ำจิ้มสามรสเขาอร่อยมาก มาลองทำดูแล้ววันก่อน น้ำจิ้มสามรสนี่ทำปลาสามรสอร่อยจริงๆ จิ้มไก่ก็ได้ น้ำจิ้มสามรสเนี่ยวันนั้นเราทดลองมาแล้วทำปลาสามรสกินดูแล้วอร่อยมาก ของเขาเดี๋ยวนี้มีหลายตัวนะคะยี่ห้อเนี้ย
จิ้มขาหมูนี่ก็น่าอร่อยเหมือนกันนะ
จิ้มขาหมูก็ได้ กินกับอะไรก็ได้เนี่ย แต่ทดลองมาแล้วทำปลาราดพริกวันนั้นใช้ได้อยู่ อร่อยอร่อยอร่อย เนี่ยข้าวขาหมูเดี๋ยวจี้เพ็กจะทำการชิมนะคะ ชิมข้าวขาหมูวันนี้อ้วนทุกวันแล้ว ใส่น้ำน้ำส้มนิดหนึ่ง กันเลี่ยน เราทำการชิมแล้วนะคะ อืม อร่อยจริงๆ ไม่ได้โม้
หอมซีอิ๊วใช่ไหม
หอมมาก อร่อยมาก
รสชาติเป็นไงครับ
เค็มนิดนึง แต่ไม่ต้องมาก แต่หอมซีอิ๊วกลิ่นซีอิ๊วนี้ มามากเลยกลิ่นนี่หอม ตอนที่เราห้องอยู่ใน กระทะที่หลังบ้านเนี่ย หอมทั่วบ้านเลย กลิ่นมันมาเลยแหละ แต่อร่อยจริงๆ อร่อยมาก ท่านผู้ชมอย่าลืมนะคะ ติดผู้ที่ติดตาม ถ้ายังไงก็ไปทดลองทำดูนะคะ เอ่อไม่เข้าใจอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะคะโปรดถามมาได้นะคะ แต่อย่าลืมนะคะซีอิ๊วของเขาเนี่ยอร่อยมาก ของร้านจันแสงเนี่ย อร่อยจริงๆ ไม่ได้โม้ แล้วชมท่านผู้ชมถ้าชมจี้เพ็กอยู่ทางบ้านแล้วนะอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ subscribe จี้เพ็กด้วยนะคะ วันนี้ขอขอบพระคุณมากนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ชิมอีกคำหนึ่ง
อืม
แน่นอน
อร่อยแน่นอน การันตี